คือปู่บ้านนี้ร้อยกว่าปีแล้วร้อยกว่าปีเลยนะครับปู่เขาเป็นนักเลงเก่าคิดดูอะสมัยก่อนเลยเนี่ยผมผมเพิ่งเห็นเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวในของจริงเนี่ยเนี่ยบ้านนี้ร้อยกว่าปีเนี่ยเก็บไว้ในนี้อันนี้ไม่ใช่เครื่องรางของขลังนะเป็นอาวุธประจำตัว
ใช่
ปู่เขาเวลาว่าเวลาเขาออกไปไหนปุ๊บเนี่ย
ใช่ใช่
อันนี้คือคือที่อันหลักเขาเลยนะเนี่ย
ใช่
นี่
ใช่ใช่ตัว
เฮีย
โอ้โห
ไป
ไอสัตว์เสียบตายห่าเลยเชี่ยนี่
มีสองมือเขาเรียกมีสองมือ
โอ้โหอ่าง
โอ้โหนี่นักเลงจริงเนี่ยผมมี
เฮียของจริงอะ
ใช่ใช่ใช่นักเลงเก่า
สองมือเนี่ย ผมมีสองมือนักเลงจัดนะนะ
อืม
นี่สปาร์ตานี่สปาร์ตาเป็นร้อยปีนะโอ้โหเนื้อเหล็กดิ เฮียคมชิบหายเลยอะ
ของเขาอ่ะ
ยังคมอยู่ เต็มหญิงไม่กินเลยพี่
ดูมีดกิดดีดีกว่า
เขารักษาดี
อ๋อนี่อันนี้นะ
หาเนอะ
อืมนี่พาเพอทุกอย่าง
กิจก็มีไม่ใช่เหรอพ่อ
จบ นี่นี่นี่
กิจอ่ะ
เนี่ยมีดหมอเนี่ยมีดหมอแน่แหละ
มันแรงวะ เออนี่มีหมอแรงเนี่ยแต่อันเนี้ย
พ่อ มีกิจ
เขาแรงนะนี่นี่นี่ก็มีวิชานะทุกอันมีวิชาหมดหมดลงหมดเลยเนี่ย
กิจยังอยู่อ่ะ
คิดไหนอ่ะ
มีไหม กิจที่เป็น
ไม่มี
เลื้อยๆ ที่เป็นเลี้ยวไปเลี้ยวมา
ไม่มีละโอเคแล้ว แจ๋ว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 โอเคครับ
นี่ของ
นี่ดูตะกรุดเนี่ยเก็บไว้เลยของดีเนี่ยพี่อาจ
อืมนี่แหละ
เก็บไว้ให้ลูกให้หลานเลย
มีแต่ด้ามพี่อาจ
กิจไปไหน มีใครขึ้นมา
นี่ไงนี่เหรอ
นี่ไม่รู้อะไร
มันจะเป็นกิจเคยเห็นวันนั้นอะ
พอแล้ว
ที่จะเป็นโค้งๆ
โค้งๆบ้าๆอ่ะมีนะ
อ๋อที่เป็นยากเลย
เออที่เป็นอากาศอ่ะ เออวันนั้นยังอยู่นะใครขึ้นมาเอา
เอาอย่างนี้
ถูกเคยเห็นนะ
นี่ครับเอ๊ะไปดูเลยผมลุงคนนี้ครับ นี่เลยของลุงนี่ของลุงนี่
ของปู่เก็บ
ของปู่นี่ของปู่นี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 ่เจ้าของนี่ช้าๆนี่
ดูหลังตรงหลังของคนไหน
ปู่เขาสายนี่
เลยชัดๆดิ
นักเลงเขาอ่ะ
นี่ ปู่เขายังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ปู่ยังอยู่
ฝั่งด้วยฝั่งตัวเลยครับ
นิ่งดินิ่งดิ
ที่ที่มันเป็น
ปู
เออโอเคจบ
แกน ไม่ไม่รู้ไปไหนเพราะว่าจำได้ว่ามีนะ
พระเอกลงไปอยู่